สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2568 เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันเกิดไทย วันตายเขมร จะเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้หมด ไทยจะต้องจัดการเขมรให้สิ้นซาก ไม่ให้คิดที่จะเข้ามารุกล้ำดินแดนไทยในอนาคต พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบก หน่วยซีลราชสิทธิ์ เราจะไม่ยุติการปฏิบัติการภารกิจจนกว่ากัมพูชาจะยุติการกระทำใดๆที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศเราต่อพี่น้องประชาชน ตอบยากว่าจะจบเมื่อไหร่ เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พลอากาศโทจักรกฤษธรรมวิชัย รองเสนาธิการทหารอากาศและโฆษกกองทัพอากาศ นายทหารอากาศท่านผู้นี้เป็นนักรบกริปเฟนฝีมือระดับเทพ เรียนและสอบได้ที่หนึ่งจากโรงเรียนนายเรืออากาศ ได้ไปเรียนที่โรงเรียนนายเรืออากาศสหรัฐได้รับรางวัลเรียนเก่งกีฬาลักษณะทหารเป็นอดีตผู้บังคับการกองบิน7ฝูงบินกริปเฟน กองทัพบกทันกระแส ใกล้ต้านไม่ไหวแล้ว เนิน350พื้นที่ช่องกลางตาเมือนตาควายปะทะต่อเนื่องไทยระดมยิงอย่างหนัก กัมพูชาอาจต้านไม่ไหวกำลังพลใหม่160คนเข้าพื้นที่ไม่ได้และกำลังพลเดิมอ่อนล้าขาดน้ำ แฮชแท็ก เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ แนวรบด้านตะวันออกตราด ขณะนี้ฝ่ายไทยสามารถลิดรอนกำลังฝ่ายกัมพูชาจนสิ้นสภาพแล้ว และไม่มีการตอบโต้กลับมายังฝ่ายไทย ปัจจุบันทหารไทยเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์และบังคับวิธีการรบได้อย่างเบ็ดเสร็จ นาวาเอกธรรมนูญวรรณา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ครับ นี่ไม่ใช่การสรุปสถานการณ์แนวรบไทยเขมร แต่ผมต้องการให้พวกเราได้มั่นใจในรัฐบาลกองทัพว่ายังมั่นคงในเป้าหมายเดิมแม้มีมหาอำนาจเข้ามาชี้นิ้ว ลองไทยของขึ้นแล้วก็อย่าว่าแต่จีนฝรั่งเลยต่อให้เอาช้างมาฉุดก็หยุดไทยไม่อยู่ ต่อเมื่อไทยกำราบเขมรให้สิ้นสภาพแล้วนั่นแหละและยอมรับเงื่อนไขไทย ถึงตอนนั้นรัฐบาลอนุทินและกองทัพจะดูความประพฤติเขมรให้เป็นที่แน่ใจก่อนการเจรจาสันติพอจะมีทางเป็นไปได้ แต่ขณะนี้อย่าเลย ไทยยังไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะฟังเพลงสันติภาพของชาติไหน เห็นข่าวเมื่อวาน จีนส่งทูตพิเศษมากล่อมให้ไทยเขมรสงบศึก แต่นายกอนุทินบอกก็ยังไม่เห็นมีใครมาเนี่ย จะหยุดยิงก็ได้นายกว่า แต่เขมรต้องทำตามเงื่อนไข 4 ข้อตามปฏิญญาให้ได้เสียก่อน เช่น ร่วมปราบแก๊งสแกมเมอร์ ร่วมเก็บทุ่นระเบิดและถอยออกไปจากแผ่นดินไทยที่เขมรลุกล้ำเข้ามายึดครองทั้งหมด เอะอะก็จะมาใช้อำนาจทุบโต๊ะบอกให้เลิกยิงกัน โดยไม่ดูไม่ฟังเหตุผลและข้อเท็จจริงว่าใครผิดใครถูก แบบนี้พอทีเถอะน่าเบื่อ ไทยไม่ใช่ขี้ข้าเมืองขึ้นของใคร ไทยจัดการปัญหาของตัวเองได้ ใครหวังดีก็ขอบคุณ แต่ไม่ต้องจุ้นได้ไหม ในพิพาทไทยเขมรครั้งนี้น่าแปลกอย่างยิ่ง ปกติสังคมโลกจะออกมาโวยวายว่าไทยรังแกเขมร แต่ครั้งนี้เงียบจนผีกลัว นานาชาติพากันขึ้นภูดูไทยตีเหี้ยด้วยความสะใจเงียบๆ ทำไมเป็นเช่นนั้น เพจกองทัพภาคที่2โพสต์ว่า Smart Soldiers เมื่อโลกเห็นสิ่งที่สื่อไทยมองข้าม Scam Army Equal Global Threat Thailand Equal Frontline Defender มีข่าวหนึ่งที่สื่อไทยแทบไม่ให้ความสนใจ แต่กลับเป็นประเด็นใหญ่ในสายตาสื่อต่างชาติ รวมถึง The Wall Street Journal ขณะที่หลายสำนักในไทยเลือกโฟกัสเพียงถ้อยคำของประธานาธิบดีทรัมป์ ข่าวนั้นคือ ศึกชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงมิติทางทหาร แต่คือปฏิบัติการทำลายเครือข่าย Scam Army ระดับโลก คัดข่าวหาดใหญ่ลงรายละเอียดว่า สื่อนอกมองตรงกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไทยได้ฉันทามติเงียบๆจากโลกให้ลุยปราบสแกมเขมรต่อ แก๊งโจรข้ามชาติเท่ากับปัญหาโลก ใครๆก็โดนไม่มีใครอยากยุ่ง สื่อนอกตะวันตกอย่างรอยเตอร์ BBC Guardian Foreign Policy Al Jazeera NYT มองตรงกันโดยไม่ต้องคุยกันก่อน ปัญหาแก๊งสแกมคอลเซ็นเตอร์ในเขมรมันเป็นภัยโลกจริงๆ ไม่ใช่เรื่องไทยเขมรสองฝ่าย ทุกชาติโดนหมด จีนคนหายเป็นพัน สหรัฐเสียเงินหมื่นล้าน ออสซี่ อังกฤษ ยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ล้วนแต่มีเหยื่อถูกหลอกถูกบังคับทำงานสแกมในเขมร พอไทยลงมือถล่มคอมพาวด์โลกเลยแสดงความกังวล แต่ไม่ลงมือหยุด ไม่ประณามแรง ไม่แทรกแซง เหมือนมีฉันทมติเงียบๆว่า ให้ไทยลุยไปก่อนเถอะ สื่อนอกพูดตรงเบาๆ แต่ชัดเจน รอยเตอร์ส แก๊งสแกมเขมรคือภัยข้ามชาติ ไทยอาจใช้เป็นข้ออ้าง แต่ปัญหามันมีจริง การ์เดียน โลกยอมรับโดยนัยยะเพราะสแกมลดลงจริงหลังไทยลงมือ อัลจาซีรา UNODC ยืนยันเขมรเป็นศูนย์กลางค้ามนุษย์สแกมเหยื่อแสนคน Foreign Policy นานาชาติไม่แทรกเพราะไม่มีใครอยากปกป้องแก๊งอาชญากร ไม่มีใครออกมาบอกไทยถูก 100% แต่ก็ไม่มีใครบอกไทยผิดต้องหยุดเดี๋ยวนี้ เพราะทุกชาติรู้ ถ้าปล่อยไว้แก๊งพวกนี้มันลอยนวลต่อ เงินหาย คนหายเพิ่ม ฉันทมติที่ไม่ได้นัดหมาย โลกไม่ได้นั่งประชุมกันและบอกให้ไทยลุย แต่ทุกชาติโดนสแกมหนักเหมือนกัน เลยเลือกกังวลเบาๆ แต่ไม่ยื่นมือหยุดไทย จีน คนหายเป็นพัน แต่ยังเงียบเพราะใกล้ชิดเขมร สหรัฐ EU ประณามละเมิดอธิปไตยแต่ไม่ sanction ไทย อาเซียน มาเลเซียไกล่เกลี่ยแต่ไม่กดดันไทยหนัก เหมือนทุกคนคิดเหมือนกันโดยไม่ต้องพูด แก๊งสแกมมันเลวจริง ปล่อยให้ไทยจัดการไปก่อนเถอะ ไทยได้ใบอนุญาตทางศีลธรรมชั่วคราว สแกมคืออาชญากรรมที่โลกไม่ค่อยกล้าปกป้อง เลยกลายเป็นข้ออ้างที่ใช้ได้สำหรับไทย แต่สื่อนอกก็เตือนถ้ายืดเยื้อกลายเป็นสงครามเต็มตัว โลกอาจเปลี่ยนใจ ตอนนี้ไทยลุยได้เพราะผลลัพธ์มันดี สแกมลดลงจริง สรุป โลกไม่ได้นัดกัน แต่เหมือนนัดกันโดยไม่พูด สื่อนอกมองตรงกัน ปัญหาสแกมเขมรคือภัยโลก ไทยลงมือเลยได้ ฉันทามติเงียบๆจากนานาชาติ ทุกชาติโดนเหมือนกัน เลยเลือกกังวลแต่ไม่หยุด เหมือนไม่ได้นัดหมาย แต่ทุกคนคิดเหมือนกัน ให้ไทยลุยไปก่อนเถอะ แก๊งพวกนี้มันเลวจริงๆ แต่ถ้าสงครามลามใหญ่ ฉันทมติเงียบๆนี้อาจหายวับ ดังนั้นไทยลุยต่อได้ แต่ต้องระวังไฟลาม ที่เป็นเช่นนี้ต้องให้เครดิตรัฐบาลอนุทินโดยกระทรวงการต่างประเทศ ทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ ตำรวจ จับเส้นสังคมโลกถูกว่า เดือดร้อนกับแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรกันแทบทั้งนั้น และไทยมองขาด ฮุนเซนกับสแกมเมอร์มันตัวเดียวกัน ถ้าจะมุ่งแต่กำจัดเขมรให้สิ้นสภาพคุกคามอธิปไตยไทยอย่างเดียว สังคมโลกที่ไม่ได้อะไรด้วย ก็จะใช้ความรู้สึกแทนเหตุผลตัดสินปัญหา และประณามไทย เป็นผู้ใหญ่ไปรังแกเด็กที่ชอบกวนตีน เพื่อเป็นการใช้กระสุนนัดเดียวแต่ได้นกทั้งฝูง ไทยจับไตได้ มีถนนไปสู่ด่านชายแดนเพื่อเศรษฐกิจการค้าตรงจุดไหน เขมรกับจีนเทาก็จะไปตั้งบ่อนคาสิโนรองรับทางฝั่งของตนทุกด่าน คาสิโนนอกจากเป็นแหล่งเงินแหล่งทองของฮุนเซนแล้ว ต่อมาพัฒนาเป็นแหล่งคอลเซ็นเตอร์ แหล่งฟอกเงิน แหล่งค้ามนุษย์ แหล่งสแกมเมอร์ จนเขมรได้ชื่อว่าศูนย์กลางอาชญากรรมทางไซเบอร์โลก เมื่อเขมรเปิดแนวรบกับไทยตลอดแนว คาสิโนถูกแปลงเป็นแหล่งเก็บ แหล่งซ่อนอาวุธสงคราม บางแห่งเป็นกองบัญชาการรบในพื้นที่ด้วย ดังนั้นการกำจัดเขมรฮุนเซนให้สิ้นสภาพต่อความเป็นภัยคุกคามความมั่นคงไทย ก็เท่ากับกำจัดแหล่งสแกมเมอร์ให้พ้นสภาพเป็นภัยคุกคามชาวโลกด้วย ไทยถล่มบ่อนกาสิโนจึงได้ประโยชน์2เด้ง เด้งแรกกำราบเขมรให้สิ้นสภาพทั้งยึดแผ่นดินไทยคืนจากเขมร เด้งที่2เป็นการทำลายแหล่งสแกมเมอร์ที่เป็นภัยต่อชาวโลกพังราบคาบเกือบ10แห่ง เมื่อวาน F-16 ถล่มแถวแถวปอยเปตไม่ใช่บ่อนกาสิโนแต่ห่างออกไปเพราะเป็นแหล่งเก็บซ่อนอาวุธเตรียมถล่มไทย การที่ไทยถล่มกาสิโนเขมรเลยเกิดอานิสงส์ได้รับฉันทมติจากชาวโลกให้ไทยตืบเขมรได้โดยไม่มีเสียงกระแอมกระไอ และไทยทำยิ่งกว่านั้น 17-18 ธันวาไทยชูบทบาทนำโลกล่าขบวนการสแกมเมอร์ร่วมกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เปิดเวที UNODC ผนึก 58 ประเทศสมาชิกมีผู้เข้าร่วมประชุม 338 คนจากสหภาพยุโรปและ 5 องค์กรระหว่างประเทศ รวมถึงภาคประชาสังคมและภาควิชาการ ในจำนวนนี้มีผู้แทนระดับรัฐมนตรีจาก 9 ประเทศร่วมประชุม รวันดา เมียนมา อินโด อินเดีย จีน สุดานใต้ เวียดนาม ลาว และศรีลังกา ไม่มีประเทศเขมร ไทยที่หล่ออยู่แล้วหล่อหนักขึ้นไปอีก จนจีนส่งมือปราบหลิวจงอี้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีน พร้อมคณะผู้แทนจากกรมสอบสวนคดีอาญากรมความร่วมมือระหว่างประเทศกองสอบสวนอาชญากรรมโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตกระทรวงความมั่นคงสาธารณะจีน และจากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเข้าพบพลเอกดิเรก วงการ หัวหน้าศูนย์ประสานงานประเทศเพื่อนบ้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก หารือประเด็นสถานการณ์ความมั่นคงและการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ท่านหลิวจงอี้แสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่า รัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติ ดังนั้นท่านจึงขอให้ทั้งสองประเทศร่วมกันแก้ปัญหาท่านรัฐมนตรีหลิวยังบอกด้วยว่า จำเป็นต้องอาศัยระยะเวลาและมาตรการที่เป็นรูปธรรมจริงจังในการดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเสถียรภาพในภูมิภาค สถานการณ์สร้างวีรบุรุษก็ประมาณนั้น รัฐบาล2 เดือนของนายกอนุทินเป็นข้าวขึ้นหม้ออย่างนั้นจริงๆรัฐบาลอนุทินกองทัพทหารประชาอาสาทำเพื่อชาติ แต่พรรคไหนทำเพื่อคะแนนเลือกตั้ง ต้องรีบตีหนูให้ตายคารูตั้งแต่ตอนนี้นะ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ
สวัสดีครับ
เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ
สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ